สวัสดีครับเพื่อนๆนะ อ้าวมีงานนะขายของนะเพื่อน ตลาดถนนคนเดินนะ เส้นที่ผมเคยมาถ่ายร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดของเจนุชนะ ร้านค้ายาวไปถึงนู่นเลยท้ายซอยนู่นนะครับนะปากทางก็จะเป็น อู่ต่อเรือนะเพื่อน อู่ต่อเรือนะด้านขวามือนี่ก็จะเป็นเส้นเจริญกรุงนะครับธนาคารออมสิน ตอนนี้มีงานนะขายอาหารสดขายอาหารนะครับ เต็มเลยนะใครผ่านไปผ่านมามาแวะซื้อทานได้นะครับ โอ้ นู่นยาวไปนู่นเลยนะ ยาวไปตัดกับถนนตัดใหม่เจริญราษฎร์เลยนะ ผ่านวัดดอนไปนะ เลยเอามาฝากกันครับ เอามาฝากเพื่อนๆนะเผื่อใครอยู่ละแวกนี้แวะมาได้นะครับ เดี๋ยวไปหาข้อมูลให้นะว่าเป็นงานอะไรนะ
ร้านมันอะ
นี่กระเพาะปลานะครับโอ้โห หม้อเบอเริ่มเลย
กระทะยักษ์เลยค่ะพี่
กระทะยักษ์เลยนะครับ มาแวะมาอุดหนุนนะนี่ใส่ไข่ ธรรมดา20ใส่ไข่30 บาทนะฝากร้านด้วยนะครับเพื่อนๆนะกระเพาะปลา อีก2 วันเท่านั้นนะ โอ้น้ำส้มนะคั้นสดๆนะ 100% นะครับ เดี๋ยวช่วยโปรโมทให้นะพี่นะ ขวดใหญ่นะพี่ขวดใหญ่นี่2 ขวดเท่าไหร่นะ
200 บาท
2 ขวด200
ขวดเดียว150 บาท
อ๋อขวดเดียว150นะน้ำส้มอร่อยไหมลูก ชื่นใจนะ เอาขวดเล็กแล้วกันพี่ผมเอา3 ขวดนะ3 ขวด ผัดไทยโบราณก็มีนะครับของเล่น หมูกรอบหมูกรอบ
กินครับเที่ยวอะไรเงี้ยครับ
งานกินช็อปเที่ยวนะครับมีกี่วันพี่
มีจนถึงวันอาทิตย์นี้ครับ7 วันครับ
7 วันนะครับ
ครับงาน7 วัน
เพิ่งเริ่มใช่ไหม
งานวันนี้วันที่5แล้วพี่
วันที่5แล้วนะอ้าว
ใช่ครับจบวันอาทิตย์นี้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมช่วยโปรโมทให้นะครับกินช็อปเที่ยวนะเพื่อนๆนะผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะครับผมนะงานวันนี้มีวันที่2มีอาทิตย์นึงเต็มๆเลยใช่ไหม
ครับผม มีอาทิตย์นึงวันนี้วันที่5แล้วพี่
วันนี้วันที่5 แล้ว
งานวันนี้วันที่ 5แล้วครับเหลืออีก2 วัน
อีก2วัน
งานเหลืออีก2 วันครับผม
ก็พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์นะใครผ่านไปผ่านมาของเยอะมากนะครับมาเลยได้เลยนะ
โตเลยพี่
นี่ยาวไปถึงนู่นเลยนะอ้าวท้ายซอยนู่นนะ โอเค นี่ขนมจีบนะครับขนมจีบ มีหลายรสเลยนะมีปูอัดไข่เค็มสาหร่ายนะครับ หมูล้วนก็มีโอเค ฝากร้านพี่ก็ด้วยนะร้านน้ำอ้อยนะครับนี่ เดินเหนื่อยๆก็มาแวะซื้อทานกันได้ฮะ เอามาฝากนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันนะ EP ต่อไปนะ EP ที่40ยังไม่ได้ไปถ่ายทำที่ไหนเลยนะครับโอเคเล็กๆน้อยๆครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย